แต่เขาไม่มีรายได้คนก็ไม่ได้ตามมากเกิดขึ้นนะครับแต่เขาก็มีนักมวยในอาชีพที่จะต้องดูแลอยู่ นะครับแต่ ที่มีโควิดระบาดเขาก็ไม่มีการเคลื่อนไหวในค่ายมวยเขาเลยแต่เขาต้องรักษาบุคลากรในค่ายของเขาหรือนักมวยในข้างในค่ายของเขาไว้ โดยประมาณนี้นะครับในส่วนของผมซึ่งก็ ไม่ได้ชกนะครับจริงแล้วตัวของผมนะต้องเดินทางชกต่างประเทศนะครับตลอดนะครับน้อยครั้งที่เราได้มาชกนอกจากลงทุนแล้วก็เอาเงินตัวเองมาจัดตัวเองชก นะครับ ก็ตั้งแต่ มีเชื้อไวรัสระบาดก็ ปีนี้อาจจะสี่ไฟนะครับที่ต้องเลื่อน สี่ไฟนะครับที่ต้องเลื่อนที่ที่รับบางส่วนก็ กินเงินของประจำมาแล้ว นะครับก็ต้องเลื่อนก็ไม่ เขาก็ไม่พูดเข้าหน้านะครับก็เข้าใจนะครับ ก็เลื่อนกันไปนะครับส่วนของผมก็คงได้ ชี้แจงให้กับค่ายมวยแต่ละค่ายที่เขาไม่ ไม่มีรายได้เข้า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 เขาเลย นะครับบางค่ายอยากจะทำเหมือนกันแต่เขาทำไม่ได้ต้องมาปรึกษาผมเหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงยังไงนะครับ พูดตรงนะครับก็เรื่องรายได้นะครับค่าเยียวยาต่างๆก็มีผู้ใหญ่นะครับยังฝากฝากถามผมมาให้ เรื่องค่าเยียวยาที่จะช่วยเหลือค่ายมวยแต่ละค่าย เป็นแบบไหนนะครับที่ทางกทให้ทุกค่ายที่ลงทะเบียนไปเข้าลงทะเบียนขึ้นทะเบียน เพื่อที่จะ ได้รับค่าเยียวยาของของรัฐไปนะครับแต่ตอนนี้นะครับกระทั่งผู้ว่าแต่จังหวัดแต่ละบางไม่ไม่พูดชื่อนะครับบางจังหวัดยังฝากผมมาเลยว่าค่าเยียวยาทางรัฐเขาจะว่ายังไงบ้างครับฝากถามเลยนะครับ ผมก็บอกว่าครับที่จะ ขออยากจะถามให้
ครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่บัวขาว
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับ ผมสิริพงศ์ครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมครับ